บัดดี้ ข้าไม่ได้อาหารเจ้ามาลูก ข้ามาปลูกอ้อย เดี๋ยวค่อยรอก่อน ค่อยกินเนาะ รอก่อน คอยก่อน คอยแป๊บหนึ่ง คอยแป๊บหนึ่ง <laughs> คอย นั่งลง นั่งลงตรงนี้ นั่งลงตรงนี้ คอยก่อน คอยก่อน นั่งลง จ๋อจ๋อเจียมเจียม นั่งลงดีๆ ข้าปลูกอ้อยข้าก่อน ปลูกไว้ตรงนี้คู่กัน ปลูกไว้ได้กินเพิ่นว่า ดีกว่าไม้อุกขึ้นรกรุงรัง ปลูกให้ได้เป็นประโยชน์ เห็นไหม มะละกอนี่ เพิ่นก็ได้กินได้เปิ้ง อีกหน่อยก็ออกอีกชุดหนึ่ง ตอนนี้กำลังแตกดอกแตกลูกออกลูกใหม่อยู่ โอเคครับ โอ้ นี่กล้วย สวยงาม